รอยาวๆเปิดไม่งั้นไม่ติด ก็ก็ก็ เออเปิดแล้วนะครับนะก็รอไปเลยครับคุณเปิดเซิร์ฟอยู่มามานะครับผม ตอนนี้คุณโกโจตัวขาดอยู่กับคุณกล้วยนะครับผมแมวกล้วยนะครับ เช็คไลท์ตัวเองแป๊บนึง เสียงพัดลมอ่ะโคตรดี ได้เวลา ขโมย ผมไปแล้ว นะ
ใช่ คนนี้
ใครไล่ผมครับเนี่ย อะไรอะ งอนไอโซทิ้งพี่ไป <laughs> ไม่ได้ทิ้ง โล ก็ชื่อโปรเจกต์แล้วก็ อ่าเขาพิมพ์ในไลฟ์แล้วนะครับคุณพี่นะคะเขาพิมพ์พิมพ์ในไลฟ์ผมแล้วนะเรียบร้อย เนี่ย พี่แดงเลย ไม่ได้ทิ้งเขาเรียกว่า จริงด้วย หกหกหก คนโนว่าเขาปิด <laughs> โนว่าเขาปิด ผมปิดเป็นส่วนตัวเหมือนเดิมเมื่อกี้เก็บเปิด คุณโนว่าเขามาดูไลฟ์ผม เอออะเหอะ กี้เก็บปิดวะ เปิดไม่เลย <laughs> เนี่ยคุณโนว่าเขาพิมพ์ในไลฟ์ผมเนี่ย เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ครับเนี่ยเขามาพิมพ์ในไลฟ์ผมเนี่ย แล้วก็หายโตไป เออ พื้นหลัง อุ้ยห้าคนใครเอ้ยใครห้าคนวะ เอ้ยเอ้ยห้าคนจากไหนโซทิ้งพี่ไม่ได้ทิ้งครับ ผมไม่ได้ทิ้งครับผมเรียกว่ามาเล่น roleplay ครับพี่ ผมไม่ได้ทิ้งครับผมมาเล่น roleplay ครับพี่ มันเรียกว่าทิ้งตรงไหนครับพี่ คุณโนวานะฮะดูไลน์นี้อยู่นะฮะกรุณามาเปิดเซิร์ฟด้วยนะคุณโนวาครับ เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเออบอกว่าอะไรไปปิดไมค์ มาดูไลฟ์ทำไมนี่ โอเคว่าอะไรไปปิดว่าอะไรไปปิดไมค์ เกย์จัดเกย์อะไรพี่ เกย์มันเกย์อะไร เกย์อะไรอะ คุณยูตาคุณมาดูไลฟ์ผมทำไม ไม่เข้าไลฟ์ เพราะคนรู้ว่าผมพูดอะไรแต่คนอื่นเขาไม่รู้ <laughs> ผมพูดอะไรเดี๋ยวพี่ไม่ อ๋อก็ก็อยู่ก็ไอโกโจตัวขาดช็อกโกแลตอะ ผมกับผมไม่ได้ทิ้งครับผมผมเล่นโลเพ คนดูห้าคนไม่ไปไหน ถ้าถ้าซีอีโอคุณโนว่าอยู่ในไลฟ์นะคะกรุณาเปิดเซิร์ฟด้วยนะครับ อย่าบิดนะฮะ อย่าบิดครับ ผมไม่รู้ออนไลน์ไม่ได้ไม่ใช่เหรอผู้ติดตามของหกสิบห้าคนเองนะ ต้องห้าสิบคน ต้องห้าสิบคนอะ ของเขาอะ ไอ้ที่ติดตามช่องเขาอะ พี่จะ พี่จะดูโซ ถ้าคุณโนว่าไม่มาในนาทีนี้ผมจะบิดไปไปนอนแล้วผมจะบิดไปนอนอะสองทุ่มป่ะผมบิดไปนอนอะ เออ ฮะ เกม เน็ตผม ใจ ใจโปรไป เมื่อกี่วันก่อน มันตรง ใช่แล้ว คุณโนว่าผมบิดกว่าคุณใครมา ของคน <laughs> เอ้ย ฮะ ฮะ เอ้ย ตอนเราชื่ออะไรโคตรเดียวแต่หลังไมค์คนคนเล่นโบครับใช่ใช่ใช่ โบเลย สอง ทีไปะเนี่ย ไม่ได้ใส่หูฟัง เฮ้ย เนี่ย โอ้ สองทุ่มปั๊บผมปิดไลฟ์อะเออ เออว่ะเดี๋ยวนี้ทุกทีผมจะบิดไปอยู่อีกโปรเจกต์หนึ่งอะนะเฮ้ยโปรเจกต์คู่กูไม่ได้ไปเล่นโปรเจกต์แฟนตาซีดีกว่ามา โปรเจกต์โปรเจกต์อีกโปรเจกต์เปิดปีหน้าโอ้เยี่ยมอีกโปรเจกต์หนึ่งเปิดปีหน้าคอลลาบได้ ปิดเร็วอะปิด เอา มีช่องยี่สิบว่าแต่ไม่มีแต่ ว่าอะไรวะมี YouTube แต่ไม่มี TikTok อะไรวะเยี่ยม ถ้าคุณนึกว่ามาช้าเลยผมจะบิดผมจะบิดไปนอน เอ้ย ผมจะบิดแหละ ให้คนเห็นคำว่าเล่นละเฮีย ผมจะปิดไลฟ์ผมจะปิดไลฟ์คุณนึกว่าผมก็จะปิดไลฟ์ ชื่อโคตรดีมีคนเล่นแม่งโบได้ตลอดเวลา ไอ้ตรงเวลาครับ นี่พี่อยู่ ห้องดู ห้องดูอะไรสด ใครสร้างห้องดูอะไรสดวะ อะไรวะ ช่างโดย ช่างโดยเจกสัสเพาะ บอกเลยถ้ามี ผมจะไม่เปิดไลฟ์ผมจะปิดส่วนตัวผมปิดไมค์ด้วย ถ้ามีฉากก่อนผมจะปิดไมค์ปิดส่วนตัวมาดิ ผมจะผมจะดับฝันสาววาย อุ้ยโอ้ว้าวเจ้าของเมียกับเจ้าของด้วยกันนะครับผมตอนนี้ในห้องมีช่องไลฟ์ด้วย อ่า อ่าอันนี้ อันนี้เอ่อ อันนี้ดิสผมแต่ผมจะไปผมจะปิดเป็นโปรเจกต์นี้ ผมจะปิดเป็นโปรเจกต์นี้เพราะคุณโนว่ายังไม่เปิดเซิร์ฟอย่าเบี้ยวไม่ได้เบี้ยว คอยว่าได้เบี้ยว ไม่ได้ผมแค่เป็นหนึ่งเดียวกับมัน เน็ตผมโคตรดีเลยขึ้นลงโคตรดีเลยโอ้ย ผมเปลี่ยนชื่อไม่ เปลี่ยนชื่อแล้ว ผมไปดู ผมไปส่อง เขาปุ๊บ โอ้โห เราจะมาอุ้ย คนเดียวนะใครเข้ามา คุณไอไง คุณไอไง เออสามารถย้อนดู เปิดดูอยู่มีคุณไออยู่ เราเข้ามาแล้วเราก็หายตัวไปเลยเมื่อกี้ อันนี้ไม่ใช่ roleplay แล้วนะคะนี่คือลูกดิสมามารอซีอีโอเปิดเซิร์ฟนะครับผม เพราะเรา จริงปะ จริงย้อนดูไลฟ์ได้เลยถ้าไม่เชื่อ ผม หลับ อุตส่าห์เบียวร้อยเนี่ยอุตส่าห์ผมอุตส่าห์จะเบียวร้อย เพราะความยาวชิบหายเลยไม่อ่านไม่ทันแต่ละอัน เออนะ ผมจะไปขายขายคุณยูตะในติ๊กต็อก บ้าผมมี ส่งไลค์ตัวเองไม่ได้เหรอโคตรกากเลย ไม่เชื่อก็อย่า อะ แล้ว แนวต่างประเทศ อ่าเมื่อเราไม่มีคนไม่เชื่อว่าเราแบบในไลฟ์เราเห็นคุณไอกับคุณคุณหายด้วยกันแล้วก็จะซูม ย้อนดูได้ดูสต็อปได้นะคะถ้าคุณไม่เชื่อนะคะคุณหาย อะไรผมหนักจังเลยวะ ผมเวลาผมไปหาสกิ เวลาผมหาสกิเช่ผมเจอตัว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 ขาดอะ เออ ผมปิดไลฟ์ผมปิดไลฟ์